คาร์เตอร์ เอาไส้เดือนมากินทำไม
อะไร สปาเกตตี้
ทำไมมันยาวแบบนั้นน่ะ เคี้ยวได้ไหม
ได้
แม่นึกว่าคาร์เตอร์ไปขโมยขี้กระตือใครมากิน คาร์เตอร์รู้จักขี้กระตือไหม
เสียมารยาท
เหรอ ไม่ให้พูดเหรอ
ใช่เสียมารยาทนี่ไงสปาเกตตี้ครับทุกคน
ไหน บ่กินตีข้าวแลง
กินเขา
กินสปาเกตตีก็แล้วตัวฝรั่งเขายังกินสปาเกตตีแล้วก็แล้วไง
ไม่
เนาะ
แข่ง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 แก่ครับพี่น้อง
โอ้ย ว่าสิกินโซ่จักหน่อยผัดแขนจับ อิ่มละบาดนี้กินน้ำเบิดโจกหนึ่ง ยันกินบ่ได้อยู่เด้อสปาเกตตีบาดนี้
อิ่มเลย
ไส้เดือนฝรั่ง อิ่มล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องคาร์เตอร์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องคาร์เตอร์เลยครับสวัสดีค่ะ
โอ้ ย โอ้ ย ปัดสิได้เป็นพญาผัดแขนซ้ำ